สวัสดีค่ะวันนี้ จะมาเก็บ ดอกฟันสิงโตนะคะ เอาไปตากทำชาค่ะ มาค่ะมาเก็บด้วยกันนะนี่ ดอก สวยๆทั้งนั้นเลยนะ ถ้าไม่เก็บตอนนี้นะคะเขาก็ จะเริ่ม แก่แล้วก็ เริ่มเป็นเมล็ดแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะปลิว ไปทั่ว เราก็เลยจำเป็นต้องเก็บและ ดอก ฟันสิงโตนี้ค่ะ เขามีประโยชน์นะคะ สรรพคุณของเขา บำรุง ดวงตานะคะ แล้วก็ ขับ สิ่ง ไม่ดีออกจากร่างกายนะคะ เหมือน ดื่มแล้วไป ทำให้ ระบบในร่างกายของของเราอะ ขับของ เสียออก แล้วทำไม่ให้ท้องอืดท้องเฟ้อด้วยนะคะ เมื่อวานก่อน ต้มแบบ ดอกสดนะคะ ดื่ม รสชาติ ดีนะคะ เขาก็จะมี มีรสชาติ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ กลิ่น เฉพาะ ตัว ก็เหมือน เล่ดื่มแล้วคิดว่าเหมือน น้ำต้มผักนะคะเหมือนน้ำต้ม ผัก ดื่มง่ายค่ะ ดอกเยอะมากตรงเล่นั่งเลยก็เลยต้องเก็บนะเสียดาย เดี๋ยว พอเก็บ แล้วก็จะตัดหญ้าเนาะ เพราะว่า หญ้ารกเนาะ ฟัน ต้นฟันสิงโตจะ ขึ้น มาแล้วก็มีหญ้าด้วยเนาะ ทำ ทำให้ ดูดูสวยงามแล้วก็รกด้วย นี่ค่ะ เนี่ยเก็บแป๊บเดียว ได้เยอะเนาะ สวยงามแล้วมีประโยชน์ ปีสองปีที่มาอยู่ก็ไม่ค่อยได้สนใจ นะคะ ก็กินแต่ ใบเขาค่ะ แล้วก็ รากเขาก็มีประโยชน์นะคะ ไม่รู้ช่วยอะไรได้บ้างเดี๋ยวต้องเข้าไปอ่านดูเนาะสรรพคุณของราก ของใบอะไรเนี่ย เขามี ประโยชน์ ตั้งแต่ราก ใบดอกเลยค่ะมีประโยชน์หมดเลย เดี๋ยวจะเก็บเอา ตากเอาถ้าได้กลับไทยเนาะ จะเอา ไป ให้แม่ ชงดื่ม หรือ พี่ชาย ดื่มดู นะคะไม่รู้ ตาก จะแห้งหรือเปล่านะเพราะ แต่ก็จะพยายามตากให้แห้ง เพราะที่นี่เนาะบางทีอากาศ ก็ไม่ดีเนี่ยอยู่ๆก็แดดอย่างเงี้ย พอ พออยู่ๆก็แดด ต่อไปวันหลังฝนตกอย่างเงี้ย แล้วก็หนาว ฤดูนี้ยังอยู่ในฤดู ของ ฤดูใบไม้ผลินะคะ เนี่ย เดี๋ยวขอตัวเก็บก่อนนะคะ กะละมังเนาะ ครึ่งกะละมัง ดำเลย <laughs> ดอกเขาจะเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเทก่อนเป็นถังอีกแล้ว นี่ โอ้เยอะเลย ถังนี้ เต็ม โอ้ยล้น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  นะ สวยงามนะ นี่ เยอะเลย หลังจาก <laughs> เก็บทั้งดอกบานและดอกตูมได้นิดหน่อยนะ อืมมืดมาแล้ว ฝนจะมาแล้ว นะฝนเริ่มตกแล้ว นะคะสรุปสำหรับ วันนี้ <laughs> เราเก็บ ดอกฟันสิงโตนี่ ได้เยอะเลยโอ้น่าจะ สามกิโลได้นะ กะละมังนี้แล้วก็ถังนี้ และสำหรับถังนี้ ดอกตูมนะคะ เราจะลองเก็บดอกตูมแล้วตากแห้ง ต้มเป็นชาดูแล้วมาเปรียบเทียบดูนะว่า ระหว่างดอกดอกตูมอย่างนี้นะ กระดอกบานอย่างนี้นะสรรพคุณ จะเป็นยังไงเมื่อเราดื่มแล้วเราจะ มีความรู้สึกยังไงเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ เก็บดอก ฟันสิงโตตากไว้ทำชานะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ค่ะดูสภาพ <laughs> เหนื่อยเหมือนกันนะแต่ก็ เนาะ เสียดายเนาะดอกสวยงามมาก สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่โชคดีมีความสุขนะคะขอให้ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สวัสดีค่ะ